เปลี่ยนหน้าตากันบ้างเล็กน้อยนะครับ วันนี้ผมว่างมาพอดีก็เลย แวะมาเล่นกับป๊อปเด็กรวยนิดนึง อยากเห็นสภาพบิงว้าวของ deck
เฮ้ย deck เขาหรูมากนะ
เออหรูจริง
เกือบสมบูรณ์
เกือบสมบูรณ์แล้วเหรอ
อ่า
จะหรูทั้ง deck เลย เป้าหมายคือหรูทั้ง
ใช่ถูกต้อง
deck อ่ะคุณเอา deck อะไรมา คุณป๊อป
ผมเป็น deck ยักษ์ครับ
มีเพชรไหมมีเพชรไหม
ซึ่ง แล้วแต่วัน
โอเค โอเค
ก็ deck ยักษ์ของผมเนี่ยจะเป็น deck ที่ไว้สำหรับปูมอนให้ได้มากที่สุด
อ่า
ก็อวตารเนี่ยถ้ามีครบได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะดีแต่ว่าตาแรกๆที่เราจั่วขึ้นมาเนี่ยก็ต้องหาทศกัณฐ์ให้ได้ไวที่สุด
อืม
เพื่อเรียกยักษ์ออกมาทุกตาทุกตา
อ่าได้
วนจากนรกวนจากใน deck อย่างนี้
ได้หมดเรียกว่าเรียกได้ทุกที่นะครับ
ก็คือถ้ามีราชินียักษ์มาเป็นตัวเสริมเนี่ยก็ทำให้มันเล่นได้ง่ายขึ้น
อืม ครับผมส่วนผมเป็นเทพธิดาวาฮาร่านะครับ ก็ได้รับของการเสริมจาก BT08 อย่างมาก เรียกว่าทำให้ปูบอร์ดได้ง่ายขึ้นทำให้สามารถกำจัด อวตารที่เป็นปัญหาได้ง่ายขึ้น โดยที่เราจะไม่ต้องพึ่งสามัญแทบจะไม่ต้องพึ่งสามัญเลยสักใบนะ แต่ deck เนี่ยผมใส่ไว้เพื่อให้แบบเขาเรียกอะไรเผื่อแต่จริงๆมันไม่ต้องใส่เลยก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะโดนธรณีสูบไปจำนวนมาก deck มันจะเน้นธรณีสูบแล้วก็ปูบอร์ดแบบสุ่มๆเร็วๆรวดๆเร็วๆเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันทำยังไงมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ศึกเดือดรอบนี้จะเริ่มขึ้นนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราเอาไว้ด้วยนะครับเริ่มจาก Advice นะฮะศูนย์รวม IT ที่มีทั้ง gadget นะครับ PC Notebook Gaming Gear ต่างๆนะครับรวมถึงมือถือนะฮะก็มีหลากหลายรุ่นนะครับตั้งแต่เรือธงยันราคาประหยัดที่สำคัญนะครับโค้ด Necross ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ก็สามารถกรอกเพื่อรับส่วนลดได้เลยลองเข้ามาเช็คโปรโมชั่นเดือนธันวาคมกันได้นะครับรับรองเดือดแน่นอนแล้วถ้าเกิดคุณอยากดูคลิปนี้อย่างสบายตานะครับแว่น Ophtus คือทางเลือกเบอร์หนึ่งที่คุณต้องมีเพราะแว่นของเขานะครับสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ยอดเยี่ยมนะครับมีเลนส์หลายแบบให้เลือกมีกรอบแว่นหลากหลายที่เข้ากับใบหน้าของคุณที่สำคัญนะครับราคาถูกมากๆ inbox ไปที่เพจเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะครับแจ้งโค้ด Necross ก็รับส่วนลด100 บาทไปเลยอยากให้สายตาดีๆอยู่กับเราไปนานๆอย่าลืมแว่น Ophtus นะครับ
เอ้ยนี่เราทอยเต๋ากันเลย เราทอยแบบไหนเราทอยแบบไหนต่างคนต่างทอยปะ
ถูกต้อง
ได้เพราะว่าดวงผมอ่ะมันอยู่ในลูกเต๋าลูกนี้แล้ว
ผมได้หนึ่ง
6 ผมได้6เสร็จผมจั่วมือแรกจั่ว5ใบ5ว้าวเปลี่ยน4ใบครับ
เปลี่ยนสี่เหมือนกันครับ
1 2 3 4ทำไมหน้าตามันเหมือนไอ้ใบที่เปลี่ยนเลยวะเหมือนใบที่เปลี่ยนเลย
โอ้ย
มันเหมือนใบที่เปลี่ยนเลยอ่ะ
ไม่ค่อย work เท่าไหร่เลย
อ่ะตัดสิ มาครับเริ่ม turn แรกของผมจั่ว2ใบฟึบฟึบ โอ้โห โอ้โห ผมขออนุญาต <coughs> ขาย3ครับ เพื่อลงบุญฮิว ยืนทิ้งไว้เท่ๆ ผ่านเลย
เขา turn ขอจั่ว1ใบนะครับ
ได้เลยครับ
ครั้งนี้ผมคิดว่าผมจะ อยากให้คุณรู้ว่าฮาเลมของผมเป็นยังไง
ไหนยังไงคุณลงมา
ผมขอขาย4 gem เพื่อเรียกแฟนคนที่1ของผมออกมา
เอ้ย
ยักษ์หินแผ่นดินใหญ่
แม้แต่ยักษ์หินคุณก็ ยังเป็นชื่นชอบ
ถูกต้องซึ่ง
ยังเป็นไวฟุ
ความสามารถก็คือโล่มนุษย์นะครับ อยากให้ยักษ์หินของผมได้กิน เทพธิดาของคุณ
ได้ครับ
ผมขอตีครับ
ขออนุญาตไอ้เจ้ากล้าดียังไงครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีเลือกอวตารที่ประกาศโจมตีและส่งลงนรก
งั้น คุณลงนรกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปลุกคุณขึ้นมาจากนรกเอง
ยักษ์คุณอ่ะใจเย็นก่อนนะ
งั้นจบ turn ครับ
เข้า turn โจหนึ่งใบครับผมฟึ้งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เลยขออนุญาตขาย6 gem เพื่อลงซีกรุนครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์วิไลวันแม่แบงก์ก่อนครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกจ่ายเป็นคอร์สเพื่ออัญเชิญอวตารสีม่วงสามารถสอดแนม1ใบ หลังจากนั้น เลือกนำการ์ดไว้บนสุดของ deck หรือส่งลงนรกเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะสอดแนม1ใบ เป็นหุยเป็นโอดินว่ะเป็นโอดินเป็นโอดินงั้นไว้บนสุดดีกว่า อ่ะผมขออนุญาตลงแลนบีฟอร์สครับนี่แลนบีฟอร์สครับความสามารถอัตโนมัติเมื่อมีการธรณีสูบเลือกอวตาร1ใบบนอวตารโซนฝ่ายเราได้สามัคคีนะครับเพราะงั้นผมจะธรณีสูบซีกุลเลย เอฟเฟกต์ซีกุลครับเธอละครั้งสั่งใช้ธรณีสูบ3ใบบวกพลัง1ถาวรอ่ะนี่ไปโอดินจริงๆผมน่าจะเอาโอดินไว้ข้างล่างนะเสียดาย2 3อ่ะโอดิน จุงไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรให้ไป อยู่บนสวรรค์ดูเงียบ
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนแล้วก็เอฟเฟกต์โอลุนครับถ้าโดนธรณีสูบด้วยเทพสีม่วงหรือ magic จะขึ้นมือได้นะครับก็เอามาขึ้นมือ
ๆแค่นี้ยังเจ็บไม่พอใช่ไหม
ใช่เอาบุญฮิวตีก่อนนี่
คุณจะตี
ผมขออนุญาตตีก่อนไม่นะพี่หน่วงผ่านเลย ยืนเท่ๆยืนหลอกมันเดี๋ยวโดนเตะ
ตานี้แหละผมจะ counter strike ผมตาถึงผมขอจั่ว
ได้ ผมรอคุณ4-6ใส่ละ
1 ใบและผมได้จากไม่นับพี่หน่วง1ใบ ผมว่าครั้งนี้คุณอาจจะ ลองเจ๊กเจี๊ยกได้ผมขอขาย4 gem
ได้ครับ
เพื่อเรียกทศกัณฐ์
มาแล้วว่ะ
ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าผมทิ้งการ์ด1ใบเนี่ย
อ่า อ่า
จะทำให้ผมสามารถเอายักษ์จากใน deck ของผมที่ power 3 หรือต่ำกว่า 3 ออกมาได้
อ่า
ดังนั้นผมขอทิ้งกุมภกันทดน้ำนอนแผนน้องแอผมก็จะเอา
อ่า
ฝาแฝดคู่พี่คู่น้องของผมออกมา
โอเคหมด deck แล้วนะหมด deck แล้วนะเนี้ยหมด deck แล้วนะ
เฮ้ยคุณรู้ deck ผมได้ไงอ่ะเฮ้ยคุณสอนแนม
อ้าว
คุณรู้ได้ไงผมมี2ใบ
เขา เขาโดนบาปเหลือ2ใบใบเนี้ยเออ้
โอ
อ่ะตัด deck ครับผม
ผมจะให้เขาไปกินซุปชาบูความสามารถของน้ำซุปชาบูเนี่ยก็คือ power บวก3นะ
อ่า
แล้วก็ เมื่ออวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้โจมตีเนี่ยหลังจากโจมตีจนกว่าจะจบ turn เนี่ยถัดไปของเราจะไม่เปลี่ยนเป็นสถานะทุกกรณีหมายความว่ามันจะนอนอย่างเงี้ยอีก turn หนึ่ง
นอน เพราะอิ่มชาบูอิ่มชาบู
ขี้เกียจ แต่ผมอยากให้เขาได้พักผ่อน
ได้
ผมก็เลยโจมตีแบบยูกิ
ยังไงนะยังไงนะ
ใส่ตัวนี้
โอเค
ผมนึกว่าคุณจะมี
แถบด้วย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 
อะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีผมให้เลยนะให้เลยให้เลย
ตายรอบสองนะ
เออ ตายไปตายมา
เป็นเทวดาแล้วตายอีกไม่รู้ไปอยู่ไหนละ แล้วผม
ลงไปก่อนลงไปก่อน
ขอใช้กูบกันทดน้ำ โจมตีอีกทีหนึ่ง
ไป ไปไปหมดบอร์ดหมดบอร์ด
จบ turn ครับยักษ์ของผมบ้าสงครามอยู่แล้ว
โอเคมือผมใบเดียวครับเข้า turn จั่ว2ใบ1 2หุย โหมันจำเป็นต้องใช้ว่ะ ขอโทษนะเพื่อนๆ ขออนุญาตขาย5ครับลงซีกุล
อูอีกแล้วเหรอ
จั่วได้พอดีน่ะ
มาเท่า
อ่ะเอฟเฟกต์ซีกุลครับเธอละครั้งสั่งใช้ครับ
เมื่อกี้เพิ่งตายมาอีกแล้วนี่มี
มาอีกแล้วธรณีสูบ3ใบครับ
ฝาแฝดกี่คนเนี่ย
2 3
นั่นไงคุณได้อีกแล้ว
โอ้มีบีฟอสได้เก็บขึ้นมือนะครับจากธรณีสูบโอ้แต่ใบที่ใช้อยากใช้มันไปหมดแล้วอะ อยากได้ land เนี้ยขอ land นี้ได้ไหม อ่ะขึ้นมือนะ แล้วก็ มันไอเนี้ยบีฟอสอ่ะมันจะได้เอฟเฟกต์จากเห็นธรณีสูบแล้วก็ตัวนี้จะได้สามัคคีแต่ว่าอยู่คนเดียวไม่รู้สามัคคีกับใคร
กอดตัวเองก่อน
กอดตัวเองไว้กอดตัวเองไว้ไม่เป็นไรกอดตัวเองแล้วก็ตีกุมภกันครับ
เฮ้ย คุณตีคุมการอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ผมขอใช้
ผมพลัง5
ริกกี้นักปลอมแปลงปิ้ง
หุย แต่กุมภกันก็จะตายถูกไหม
ความสามารถของริกกี้
ครับผม
ก็คือการที่สมมติเขาสั่งโจมตีใส่อวตารฝั่งเราเนี่ย
อ่า
แล้วอวตารฝั่งเราตายเนี่ย
อ่า
เราก็สามารถที่จะเอาตัวที่นอนเนี่ย
อ่า
มาเป็นฝั่งเราได้ดังนั้นผมขอตัวของคุณมานอนฝั่งผมเงียบๆแล้วถ้าสมมติจบ
อ่า อ่าได้ครับ
turn นี่เราจะตั้งได้ใช่ไหมหมายถึงว่าอีกตาหนึ่ง
ตั้งได้ ใช่จบกันตั้งได้อ่ะถ้างั้น
โอเค
ผมโดนขโมยเทพธิดาไปแล้วผมผ่าน
เฮ้ย
หายแล้วว่ะ
คุณสาวของคุณหายไปหนึ่งคนแล้วนะ
เดี๋ยวนะสาวผมกี่ใบแล้ววะ1 2 2ใบโอเคโอเคโอเคสาวผมเพิ่งมา2ใบ
ตาผม
ได้
จั่ว 1 2ผมขอเอาชัวร์ก่อนทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
อ่า
เพื่อเรียกพวกออกมา
จากเอฟเฟกต์ทศกัณฐ์
ผมขอเรียก มนโทราชินีเหล่ายักษ์
มาอีกแล้วอ่ะเอาไม่มีใบเสกใบเหรอใบเสก
โอเคใบเสก
โอ้
ผมเปลี่ยนเป็นใบเสกแล้วกันให้มันสวยๆหน่อย
โห เออได้เออให้มันสวยๆให้มันส่งมาเป็นป๊อปเด็กรวย
ความสามารถของมนโทราชินีเหล่ายักษ์เนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะเซ่นไหว้พวกเดียวกันเองที่เป็นยักษ์หรือเซ่นไหว้ตัวเองก็ได้เพราะตัวเองก็ถือว่าเป็นยักษ์เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วจะเรียกตัวที่พลังโจมตีเท่ากันจากในนรก
อ่า
มาในสนาม
โอเค
และความสามารถก็คือ power บวก2จนกว่าจะจบ turn
โอเค
ดังนั้นผมขอเช็คในนรกแป๊บหนึ่งนะครับผมขอกิน
อ่า
กินเขาเพื่อที่จะเรียกกูประกันทดน้ำขึ้นมา
อ่า
และพลังโจมตีของกูประกันทดน้ำเนี่ยก็จะเป็น5ทันทีงั้นถ้าคุณเหลือ1 ผมขอเอาคนของคุณตี
เหลือใบเดียว ได้เลยมาเนี่ยเปิดไลฟ์ก่อนเลยนี่ไม่นะมิมิจังครับ
แล้วผมขอตีอีกทีนึงเป็นพญายักษ์ทศกัณฐ์โจมตีเข้า100 point
ปึ๊บไม่นะโดมอุ๊ย
แล้วก็จบ turn ครับ
โอเคครับเข้า turn มือผม1จั่ว2ก่อนแล้วก็เอฟเฟกต์จากไม่นะมิมิจัง สอดแนม5ใบเอาอวตารใบหนึ่งขึ้นมือ
เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ
อุ๊ย ได้ครับ4 5แน่นอนเอาซีกุลขึ้นมือโหแล้วมันติดอะไรกันอยู่ตรงนี้วะ ไปที่เหลือกลับเข้าใต้ deck นะครับ เรียงได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ไม่นะโดมบอกว่า เอาอวตารที่มี gem 3หรือสูงกว่าขึ้นมือนะครับซึ่งผมก็จะเอา โอดินเพราะโอดิน gem 4 only one ด้วย ขาย6เลยเพื่อลงซีกรุน
อีกแล้วเหรอ
ทำอะไรไหมครับทำอะไรไหมครับ
ผมจะไม่ทำอะไรจนกว่าคุณจะตีผมมาผมบอกแค่นี้ผมข่มขู่คุณ
ได้ ถ้าคุณข่มขู่แล้วก็ ผมขออนุญาต ใช้เอฟเฟกต์ซีกุลครับธรณีสูบ3ใบบวกพลัง1ถาวร ไป 1 2 3อ่ะใบนี้เหมือนกันโดนธรณีสูบจากเทพม่วงกับเมจิกขึ้นมือครับส่วนใบนี้ จะขึ้นมือเหมือนกันนะครับไอ้นี้ทิ้งไป เสร็จแล้วผมขออนุญาตใช้บีมครับทิ้งการ์ด1ใบทำลายอวตาร1ใบครับจิ้มไปที่ทศกัณฐ์
ผมขอใช้หมอมาแล้ว
ได้ครับผมขออนุญาตเอาซีกรุนตีกุมภกัน
นอนแผ่รองแอร์ไปนอนในนรก
ทดน้ำนะครับ ใช่แล้วผ่านเลย
ตาของผมขอจั่วการ์ด2ใบขึ้นมือ
ได้เลยครับ
ปึ๊บปึ๊บผมอยากจะให้ตัวของคุณนั้นไปขึ้นสวรรค์อีกรอบหนึ่งผมก็เลยขอใช้เปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่างจะเอาอวตารขึ้นมือเจ้าของเนาะ
ใช่ครับผม
ได้ครับไปขึ้นดีกว่า หนีมาหนีมาลูก
คุณไปสูดอากาศข้างนอกก่อนตอนนี้
ได้ มันร้อนพอดีบนสวรรค์มันร้อนอยู่
แล้วผมขอใช้ ซีกุลของคุณโจมตีเข้า life point
ได้ครับไม่นะพี่หน่วง
จบ turn ครับ
โอเคครับเข้า turn โจหนึ่งใบแล้วก็โจจากไม่นะพี่หน่วงอีกหนึ่งใบโอ้มาแล้ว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 ขออนุญาตลง land ทับครับผมป้าบ ทับเองได้ไหม
ผมขอใช้ ชายจากอนาคต
คุณทำร้ายจิตใจผม
เล่นไง
สูญสลายไปเลยเรียบร้
ผมรออยู
อย
่
คุณง้างรอมาจากบ้านแต่ไกลมันมีวิธีหนึ่งอะลองขาย6ครับ ลงซีกรูนอีกใบหนึ่ง
อีกแล้วเหรอนี่กี่ใบแล้วเนี่ย
3ใบแล้วเนี่ย
โอเค
อ่ะเอฟเฟกต์ครับธรณีสูบ3ใบครับบวกพลัง1 1 2 3อ่ะ แหมกำบอกอ้ายทิ้งนะครับนายนิรยาบาลแว่นบอกว่ามันอัญเชิญปกติไม่ได้แต่ว่าถ้าโดนธรณีสูบจะสามารถลงได้เลยนะครับแล้วก็การสลัดชีพของเทพธิดาถ้าโดนอวตารสีม่วงหรือเมจิกธรณีสูบจะสามารถอัญเชิญเทพธิดาวาฮัลล่าจากในนรกลงอวตารโซนได้เลยนะครับ1ใบ โดยไม่มีเงื่อนไข
จ้าเอ๋มาอีก
มาอีกแล้วเพราะอย่างนั้นก็เอฟเฟกของซีกรุนเหมือนเดิมครับธรณีสูบอีก3ใบ บวกพลังอีก1 1 2ใช่อ่ะ
นี่มาอยู่ตรงนี้3ตัวเลยนะ
เฟย่าไม่มีอะไร เอฟเฟกของโอลุนครับโดนสูบขึ้นมือเสร็จแล้วนีโม่เหมือนกันถ้าโดนธรณีสูบจะกลับเข้า deck แล้วสลับ นะมันเอาไว้เติม deck นะ เดี๋ยว deck หมดแค่นี้ก็หมดจะรวดเร็วอยู่แล้วอ่ะป๊อปตัดที
ขอให้ดวงกุดๆนะครับนี่
ได้เลยครับ
ผมอวยพร
ได้เลยครับ
ให้
ถ้างั้นขออนุญาตเอาซีกุลตัวหนึ่งตีแรกกัน ตาย รีแอคบอได้
ผมคืนกลับบ้านนะ
ใช่กลับบ้านนะลูกนะ เสร็จแล้ว ผ่านอันนี้มันใหญ่เกิน
ตอนนี้ตื่นแล้วจากการกินชาบูอันอร่อยอร่อย
อ่า
turn ของผมผมจั่ว2ใบ ปึ๊บปั๊บใช้ความสามารถของทศกัณฐ์นะครับในการทิ้งการ์ด1ใบ
อ่า อ่า
เพื่อเรียก
อุ้ย
พวกออกมา แล้วครั้งนี้เนี่ย มันคือ combo ในตำนานที่ทุกคนจะต้องตกตะลึง
ยังไงครับ
และ
ผมเฝ้ารอเลยตอนเนี้ย
ผมขอเรียกมณโฑราชินีเหล่ายักษ์ออกมา
โอเคมาแล้วว่ะไหนดูขอดู combo คอมจอยหน่อย
ผมขอใช้ความสามารถของมณโฑราชินียักษ์ก็คือเส้นไหว้
เป็นว่ายักษ์ในสนามแล้วเลือกยักษ์จากนรก ที่พลังเท่ากัน
ยักษ์ ก็จะสามารถทำให้บวกพลังโจมตีขึ้นมาอีก2 ก็เป็น5
อ่า อ่า
ประกาศโจมตี
ได้ครับ พร้อมแล้ว
ความสามารถของกุมการก็คือลบพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามลบ1ทุกตัวใช่ไหมเท่ากับตัวของพี่อาร์ตก็จะเหลือ 5งั้นผมขอใช้พญายักษ์ทศกัณฐ์โจมตีใส่ซิกรุน
ใช่ อันนี้เป็น 5อันนี้เหลือ3 ได้เลย สีกุลไตอีกแล้วแม่งนอนอยู่ติดกัน3ใบแล้วเนี่ย
<laughs> กินชาบูนี่ถือว่า
นอนไปก่อน
เอาตรงๆนะน้ำซุปชาบูนี่ดีมากเลยนะถ้าไม่ได้นี่ผมตีไม่เข้าหลายรอบเลย
ใช่ ไม่งั้นมันจะไม่โดน limit เหลือเอ้ยไม่โดนบาปเหลือใบเดียวหรอก
แล้วผมขอใช้กุมกัน โจมตี ใส่พญายักษ์ไอ้
แว่น อันนี้แว่น
อ๋อมันคือไอ้แว่นใช่ไหมโจมตีใส่แว่น
ไอ้นี่ไอ้แว่น ไอ้แว่นนี่ไอ้แว่นพลังเหลือ3นี่ดีนะบวกพลังมาไม่งั้นชนกันตายคู่
ใช่ ผมขอจบ turn ครับ
ยากเลยอ่ะเข้า turn ผมมือหนึ่งจั่ว2ใบฟึบฟึบ <laughs> ตลกอะตลกมันตลกมากเลยอะตลกมากเลยขาย5ครับ
มาอีกแล้วเหรอเฮ้ย
ป๊อปจัดมาให้พี่
นี่4ตัวแล้วเนี่ยเฮ้ย
ครบแล้วครบเด็กแล้ว
คือถ้าผมจัดการไปได้หมดเวรหมดกรรมผมแล้วนะ
หมดเวรหมดกรรมเลย
แต่ว่ามีคุณก็มีสิทธิ์ขุดขึ้นมาได้ดีโอ้
มีวิธีขุดอ่ะเอฟเฟกต์ครับเทละครั้งธรณีสูบ3ใบครับบวกพลัง 1
เหนื่อย เอาตรงถ้าคุณมีไอ้ฟิวออกมาด้วยนะโห
อุ๊ย มันเลยอ่ะพลังไปในนี้เสร็จแล้วเอฟเฟกต์ของบรุนฮิลบรุนฮิลบอกว่าโดนธรณีสูบด้วยเทพม่วงหรือเมจิกลงได้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีเฮล่าสเกลบอกว่าถ้าโดนธรณีสูบจากเทพม่วงหรือเมจิกสามารถ ชุบเทพธิดาวาฮาร่าจากนรกคอร์ส4หรือต่ำกว่าลงอวตารโซนได้เลย1ใบที่ไม่ใช่ชื่อมันและที่ไม่ใช่ชื่อมันก็คือพลังโคตรน้อยนะครับปึ้ง เอามากันตายไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะโอเค อันนี้ <laughs> พลังโคตรน้อยน้อยมาก
เนี่ย
อ่ะงั้นมือไม่มีแล้วเอาซีกุลตีกุมภกันครับ
เอื้อ
ผ่านเลย ได้แค่นี้จริงๆ
ตึงมือเหมือนกันนะเอาตรงๆตาทางของผมนั้นขอจั่วขึ้น1ใบ
ใช่ ทศกัณฐ์คุณยังอิ่มอยู่
ผมขอใช้พรของพระอิศวร
อ่ะได้
ความสามารถที่มีทั้งหมด3ข้อใช่ไหมข้อ1 ก็คือ
เลือกได้ข้อหนึ่ง
จั่วการ์ดให้การ์ดบนมือครบ5ใบ ข้อ2ก็คือทำลายอวตารอีกฝ่ายเนี่ย
2 ตัว
2 ใบ ข้อ3นี่คือนำการ์ดประเภทใดก็ได้จากนรกฝ่ายเราขึ้นมือ2ใบซึ่ง
โอเค
ผมขอใช้พรข้อที่1จั่วการ์ดได้ครบ5ใบ
ครับ โอเคก็จะเป็นโจอีก3
1 2 3โอ้เจริญเลย
ไม่มี4นะไม่มี4นะ4มือขาด
ผมรู้สึกว่า พรท่านไม่ค่อยรักเท่าไหร่
เฮ้ย เราก็ค่อยๆคุย
ผมขอจบ turn
โอเค
โอ้โห ผมว่าคุณนี่รอง้างเลยนะ
ง้างรอมือผมไม่มีเข้า
เอ้ ย
turn จั่ว3ใบครับผม เอาละ วิธีใช้ของผมก็คือเฮ้ยมือคุณตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย งั้นผมเอาวิธีนี้ก่อน เอฟเฟกต์ของ ซีกรุนครับธรณีสูบ บวกพลังอีก1ธรณีสูบ3ใบบวกพลัง1ปึ้งวิไลวันมาทำไม โอ้ประตูมาอีกแล้วอ่ะแว่นโดนธรณีสูบลงมาเลยนะครับ
โอ้
เต็มบอร์ดเสร็จปุ๊บผมขออนุญาตใช้การสละชีพของเทพธิดาครับผม
อื
การสละชีพก็คือการทำลายอวตารเทพธิดาวาฮาร่าของเรา1ใบแล้วก็เลือกทำลายอวตารของฝ่ายตรงข้ามอีก1ใบเหมือนกันแลกกัน1-1ผมขออนุญาตเอาบุญฮิวของผมแลกกับทศกัณฐ์คุณ
อ อือ
ได้ไหมเฮ้ยได้ด้วยว่ะสุดยอดว่ะ เอาว่ะได้เวลาแล้ว อันนี้พลัง7นะซีกรุน เอาโอลุนตีก่อน ประกาศโจมตีครับ1 life
โอเค
แล้วก็แว่นประกาศโจมตีตีเข้าบ้านเลย
ต่างผมขอจั่วการ์ด1ใบ ไม่นะอูดก็คือเอาเมจิก
normal magic
คุณก็รู้อยู่
ใช่โอ้แม่งเอ้ยอะไรจะพอดีขนาดนั้นวะ
และผมจั่วการ์ดขึ้นมาอีก1ใบไม่นะไอ้นาย โอเคผมว่าครั้งเนี้ยเมื่อกี้ผมพลาดไปผมไม่ได้เรียกยักษ์ออกมาใช่ไหมแต่ครั้งนี้ผมจะแก้สิ่งที่มันผิดพลาด
ได้เลย ด้วยการ
ผมขอ ขาย4 gem
อ่า
เพื่อเรียกทศกัณฐ์ออกมา
ใบใหม่สวยกว่าเดิมไงสวยกว่าเดิมสวยกว่าเดิมอ่ะ
ใช้ พรของพระอิศวร
อ่า
ใช้ความสามารถข้อที่3ก็คือนำการ์ดประเภทใดก็ได้จากนรก2ใบ
ขึ้นมือ จัดไปอุ้ย
ผมขอสิ่งนี้ขึ้นมือ
ได้
แล้วเอาใบนี้ขึ้นมือ
ได้ครับโอเค
ขาย4 gem
อ่า
เพื่อเรียกพญายักษ์ทศกัณฐ์ใหม่อีก1ใบ
โอเค
และทิ้งการ์ด1ใบเพื่อที่ใช้ความสามารถของทศกัณฐ์เอาตัวการ์ดสวยก่อน
อ่า ตัวสวยก่อนตัวสวยก่อน
ผมขอเรียกนนทกนิ้วเพชร
นนทกเกิดอุบัติเหตุที่หน้าเขาไกลลาดเอียง
โอเคนนทกไปนอนนิ่งๆอยู่ที่นรก
ค่อยๆพูดค่อยๆจาใจเย็นๆก่อนนนทก
เฮ้ยคำนวณแล้วยักษ์ผมอยู่ในนี้หมดละ
อ่า
ผมเลยไม่ใช้
ทิ้งไม่ได้ได้
ผมขอตีพวกริ้วล้อก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ผมขอเอา พญายักษ์ทศกัณฐ์โจมตี
อ่า แว่น
ไอแว่น
ไอแว่นตายเรียบร้อยนะนิรบาลแว่น
และ ใช้ทศกัณฐ์โจมตีอีกตัวหนึ่ง
โอรุ่นเรียบร้อย
ถือว่าเป็นอันจบ turn
โอเคครับเข้า turn มือผมหนึ่งจั่วสองใบ ว้าว
โหผมถือว่าทศกัณฐ์เริ่มจะ ไม่สามารถ spawn ได้ละผมต้องหามนโทตัวธรรมดาขึ้นมาเพื่อเรียกมาจากนรกละ
น้ำซุปชาบูไม่มีแล้วเพราะงั้นผมขออนุญาตขาย5ครับ ขาย5 gem ลงเฮล่าเทพแห่งแอสการ์ดเทพแอสการ์ดแห่งความตาย มันบอกว่าเธอละครั้งสั่งใช้ธรณีสูบได้สูงสุด5ใบเลือกอวตารสีม่วง1ใบในอวตารโซนฝ่ายเรา power เพิ่มขึ้นตามจำนวนที่ธรณีสูบจนจบ turn
แต่เผอิญว่าเขาไปเจออุบัติเหตุเข้านิดหน่อย
ก็กลับแอสการ์ดไปเลยนะลงมาแล้วกลับไปเลย
ก็ทำประกันให้เรียบร้อย
ขออนุญาตนับ deck แป๊บหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8
เอาตรงๆนี่มีจุดบอดอย่างหนึ่งนะว่าแบบใบจะหายไปเยอะ
ใช่
โอกาสที่จะ
มันธรณีสูบตลอดเวลาไง
แพ้จากการที่ไม่มีการ์ดก็สูง
งั้นผมธรณีสูบอีกทีหนึ่งขอธรณีสูบ3ใบจากซีกุลครับ
โหนี่คุณนี่แบบเดิมพันเลยนะ
เบิก1 1เดิมพัน2นี่ไง3โอ้
เฮ้ย
ไม่ได้อยากให้ใบนี้โดนสูบเลยไม่เคยได้ใช้เลยใบนี้ครับโดนสูบขึ้นมือนะเสียงเรียกแห่งวาฮัลล่าแล้วก็แว่นโดนสูบลงได้เลยส่วนใบนี้แหมกำบ่ออายก็ลงไปแม่งไม่เคยได้ใช้จริงๆแบบ
เอ้ย
100% ไอ้ใบนี้ขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้อะไม่เป็นไร ตี ประกาศโจมตีครับซีกุลตีทศกัณฐ์ใช่ตีใบสวยผ่านเลยครับ
โอ้ตีใบสวยด้วย ตาผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ
จะหมดเด็กแล้วอ่ะ
ผมขอใช้ ความเจริญ
ได้ครับ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
จั่วการ์ดสองใบ ขาย4เจม
โอเค
เพื่อเรียก นางมนโท
มาแล้วว่ะเขามาแล้วว่ะ
นางมนโทความสามารถก็คือเมื่อจุตินั้นสามารถเรียกยักษ์ที่มี power 3 หรือต่ำกว่า 3 1 ใบมาจากนรก ลงสนามได้เลย
อ่า ซึ่งป๊อปก็จะเรียก
ผม มนโท เหมือนกัน
เออมาแล้วว่ะเขามาละคอมโบนี้
แล้วหลังจากเรียกมนโทเนี่ย
เออ
ผมจะให้มนโท ใหม่เส้นไหว้มนโทเก่า
อ่า
มนโทเก่าหายไป
อ่าแล้วก็จะอัญเชิญยักษ์ที่พลังสาม
ที่ก็จะเป็นนางมนโท
อืม
ราชินีเหล่ายักษ์เนี่ย เป็นพลังโจมตี 5 และเมื่อพลังโจมตี5ผมก็จะเส้นไหว้ตัวเอง
อ่า อ่า อ่า
ก็จะสามารถเรียกยักษ์จากนรกที่พลังโจมตี5ขึ้นไปไอ้
อ่าได้
5 ได้ผมก็จะกลายเป็น พญายักษ์ทศกัณฐ์
แบบสวย
พลังโจมตีผมก็จะเป็น7
อ่าเจ็ดใช่อันนี้แปด
แทบสุดอะเอาตรงๆ เหมือนปั๊มมาเพื่อที่จะมองคุณจากที่สูงอะ
เออ
งั้นผมขอใช้ตัวปั๊มเนี่ย
อ่า
โจมตีไอ้แว่นแล้วกัน
อ่าคุณใช้ตัวนี้นะตีนะอ่าโอเค
เพราะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อยู่แล้วอ่ะ
เรียบร้อย ถูกต้อง พอคุณผ่านปุ๊บมันก็จะเหลือห้า
หลังจากนั้น ผมก็ ขออยู่เงียบๆอย่างนี้แหละ
อ่าโอเค
คุณอยากจะตีอะไรผมก็ได้ทำต้มยำทำแกงผมได้เลย
จัดไปเข้า turn ผมนะมือหนึ่งครับจั่วสองใบ deck จะหมดแล้ว <laughs> deck จะหมดแล้ว
เฮ้ย
deck จะหมดแล้วขออนุญาต
คุณเหลือกี่ใบนะ
สามใบ โหอันนี้ไม่ได้ด้วย
ตอนนี้คุณต้องฆ่าผมให้ได้อ่ะผมบอกแค่นี้
ถ้าวาฮาร่าใส่เตะไข่มาจะน่าเกลียดไหมวะ
ไม่มี อ๋อไปถึงของคุณเองเหรอนะ
เออ
อ๋อ
แหมน่าใส่เตะไข่จริงๆนะบางที ถ้างั้นผมขอ โอดินลงไปยังวะขออนุญาตเช็คนรกแป๊บ ผมจำไม่ได้ว่าโอดินน่าจะลงไปแล้วหน้าแรกๆเลยไหมนะ
ใช่รู้สึกอยู่ในนรกนะ
โอดิน นี่โอดินอยู่นี่โอดินอยู่นี่
อย่าบอกว่าคุณจะปลุกผีขึ้นมาเหรอ
ผมอะก็แค่ ไม่ทำอะไรดีกว่าอ่ะ
อ้าว
อันนี้ตีเลย ตี ซีกุลตีมนโท พญายักษ์นางพญายักษ์แค่นี้เลยครับผ่านได้หมดแล้ว
ตาผมนะครับผมจั่วหนึ่งใบ
อ่า
ของคุณเท่ากับพลังโจมตีเท่าไหร่แล้วนะ
แปด
อ้าวแล้วคุณไม่สูบตอนนู้นน่ะ
ไม่สูบแล้วไม่สูบแล้ว <laughs> สูบว่าแพ้แล้ว <laughs> สูบไม่ได้แล้ว
สูบเป็นสูบซ่วมเลย
สูบตอนนี้คือซ่วมแล้วลงซ่วมแล้ว
<laughs>
เป็น9แล้วส้วมเลย
งั้นผมขอใช้สิ่งที่ผมเก็บมาโดยตลอดมันคือความกล้าหาญ ความกล้าหาญนั้นคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องมีนะครับเพื่อที่จะชนะมันก็กลายเป็นพลังโจมตี9
เช็ดโด ได้ ได้
คุณพลังโจมตี 8งั้นผมขอ
9ถูกต้อง
ตี
อือฮือสีกรุนร่วง
แล้วหลังจากนั้นผมก็ขอตีเข้า life point 1 life point
ไปตีบ้านอีกหนึ่งบ้านนอนด้วยนะนอนด้วย ปึ๊บ อ้อปุ้มปุ้ยตาย
แล้วความสามารถของกล้าหาญเนี่ยก็คือ หลังจากจบ turn ก็จะสลายหายไปความกล้าหาญนั้นคือการเสียสละ
มาเข้า turn ผมจั่วหนึ่งครับ แล้วก็จั่วจากปุ้มปุ้ยตายอีกหนึ่งโอ้โห โอ้โหเด็กแล้วเด็กแล้วเล่นอะไรวะเนี่ย ผมมีวิธีก็คือผมจะใช้วิธีนี้ขาย3 gem ครับ ลงบัลลังก์โอดินนี่ไง เสร็จปุ๊บผมจะ ใช้เอฟเฟกต์ของบัลลังก์โอดินครับ turn ละครั้งสั่งใช้ทำลายการ์ดใบนี้นำโอดินจากในนรกขึ้นมือเราซึ่งโอดินเป็น only one นี่ไง
ช่างน่ากลัวเหลือเกิน
ใช่น่ากลัวมาก
เขาคือพ่อทุกสถาบัน
ผมอาจจะไม่ให้คุณชนะ ด้วยการ โจมตี หรือคุณจะทำให้ผมชนะหรอกผมจะขาย5 gem ลงโอดิน
แต่ว่าอุบัติเหตุนั้นสามารถที่จะช่วยเหลือโอดินได้ไหม
ได้โอดินตายเลยเอฟเฟกต์ครับโดนธรณีสูบ9ใบผมสูบเองแพ้
อ้าว <laughs>
แม่งหมดแล้วหมด deck
โอ้โห หืดขึ้นคอคือผมก็เอาตรงผมเป็นมือใหม่ไงผมก็เลยตื่นเต้นนิดนึงกับการที่ได้เล่นออกสื่อ
หมด deck มันหมด deck มันหมด deck แล้วก็จริงๆมันจะมีใบนี้อีกใบหนึ่งเป็นใบที่ใช้ตอน ไอ้นี่แล้วแบบบาดเจ็บแล้วแบบสาหัสแล้วอ่ะ มันจะบอกว่าใช้ได้เฉพาะตอนสาหัสเท่านั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีเราจะธรณีสูบ5ใบและยกเลิกการโจมตีนั้นแล้วก็อัญเชิญเทพธิดาวาฮาร่ามา4ตัวบูเต็มบอร์ด
ใช่เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนที่มีคนสอนผมอะว่าเด็กของพี่อาร์ตเนี่ยห้ามโจมตีให้ครบ5
ใช่ห้ามสาหัสเพราะถ้าสาหัสมันจะมีใช่
ห้ามสาหัส ต้องรอก่อน ผมก็เลยขอ เก็บอันนี้คือบทเรียนพวกเราสองคนนี่ถือว่าเก่งครับ
สุดยอด นี่ถ้า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องถามเจ้าของช่องระหว่าง ป๊อปกับรันใครเก่งกว่าในสายตามึง
โอ้ยไม่ต้องพูด
<laughs> อันนี้ก็คือเราเล่นให้ดูแล้วสำหรับวาฮัลล่าที่ได้ของเสริมใหม่นะครับแล้วก็รวมไปถึงยักษ์ด้วยที่ได้ของเสริมใหม่แม้ยักษ์เสริมมาแค่ใบเดียวแต่แม่งโคตรดีเลย
ถือว่ายักษ์เก่งมากในแพ็คนี้แม้จะเป็นยักษ์ล้วนอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องยอมรับว่าโอเค วาฮัลลาเนี่ยมันจะเป็น deck ที่เขาเรียกว่ามีจุดอ่อน มากๆ คือต้องรีบจบให้ได้ไว แต่ยักษ์เนี่ยมันก็จะมีความได้เปรียบ
ใช่
คือมันก็จะปูบอร์ดของมันเร็วเช่นกันคือมันเป็น
อืม
deck ประเภทเดียวกัน แต่ว่า ความยากของยักษ์เนี่ยมันก็คือการบริหารทรัพยากรทั้งในนรกทั้งใน deck
อืม
รวมถึงในมือให้ดี คือผู้เล่นต้องมีความเข้าใจยักษ์เป็นอย่างดีแล้วมันจะเก่งโคตร
ใช่
ผมอ่ะก็เลยให้คนที่เชี่ยวชาญทางด้านยักษ์อะครับ
ๆอ่า
เขาจัด deck ที่มี4 gem มาให้ผมเยอะ มีเกือบ 10ใบเลยเพื่อที่จะไม่ให้มันขาดมือ
อ่า เออ มือมันบริก
อืม
แล้ว ที่มันยื้อได้เพราะว่ามันจากนรกนรกนรกมันทำให้เราแบบเต็มบอร์ดตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งสำคัญเลย
ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้
อืม
พูดตรงๆว่าป๊อปก็จะมี ช็อตที่เล่นแล้วรู้สึกว่าผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะว่าแบบโอเคเขาก็อาจจะแบบชั่วโมงบินอาจจะน้อย
ครับผม
อ่า
แต่ก็ถือว่าเนี่ยขนาดยังเล่นแบบไม่ full step ต้องพูดตรงๆว่ายังเล่นไม่ได้เฉียบคม
ยังมือใหม่ยังมือใหม่อยู่
ยังไม่ได้เฉียบคมมาก แต่ก็ถือว่าแสดงศักยภาพของยักษ์ออกมาได้อย่างน่ากลัว
ใช่น่ากลัวมากเพราะว่าพอผมปูไปอ่ะตอนหลังๆมันแบบมันตีไปอะไรไม่ได้ตีไม่เข้าแล้วเขาก็วนของกลับมา
เออ
มันก็เลยทำให้แบบวาฮาร่าแบบค่อนข้างนิ่ง
จริง
เออแล้วกูก็ธรณีสูบอะไรมาก็ไม่รู้แต่ละใบ <laughs> กูก็เหงาเหงาเหมือนกันบางทีอ่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ deck พวกเราสองคนก็ค่อนข้างหรูอะครับก็แบบใบเสกค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร
เยโดอยู่ดีก็
เออ
<laughs> ของพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
โอเคครับอย่างไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้เช่นเคยนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็แนะนำมันเข้ามาได้นะครับว่าเฮ้ย
ครับ อืม
combo ตรงจุดนี้มันควรจะทำแบบไหนแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะขอให้คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับซึ่งแน่นอนแฟนช่องเราน่ารักอยู่แล้ว
อ่า ครับผม ถูกต้อง
ใช่ถ้าใครคอมเมนต์ไม่ดีผมก็แอบร้องไห้มุมห้องแค่นั้นเอง
จิ้มพื้นเหรอ
ไม่มีอะไรใช่
โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้พวกเราไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ